8 ขนมไทยใบเตยจากร้าน yoksod จะมีอะไรบ้าง มาดูกัน เมนูแรก เปียกปูนกะทิ
เปียกปูนใบเตย ราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้น โรยด้วยงาหอม
หวานมัน อร่อยลงตัวมาก เมนูที่ 2 อินทนิล
ขนมไทยโบราณ เนื้อเหนียวนุ่ม เคี่ยวด้วยน้ำใบเตยสด ลอยในน้ำกะทิ
นุ่มๆ หอมกลิ่นใบเตยสุดๆ เมนูที่ 3 ยกมานี่
สาคู เคี่ยวด้วยน้ำใบเตยสด เพิ่มความอร่อยด้วยมะพร้าวขูด
เคี้ยวสนุกหนุบหนับอร่อยสุดๆ เมนูที่ 4 บุหลันมรกต
ทาร์ตใบเตย นึ่งไอน้ำ หน้าสังขยากะทิ
สองรสชาติในคำเดียว หอมใบเตย หอมสังขยา เมนูที่ 5 ขนมถ้วย yoksod
เนื้อเหนียวนุ่มด้านบน หอมกลิ่นใบเตย กะทิอัดแน่นด้านล่าง มะพร้าวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ขนมถ้วยที่จริงใจ สายหวานต้องโดน เมนูที่ 6 วุ้นกรอบใบเตย
กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆ รสชาติหวานกำลังพอดี
กรอบนอกนุ่มใน แบบนี้ต้องกินให้หมดแล้ว เมนูที่ 7 น้ำใบเตยหญ้าหวาน
น้ำใบเตยสดใหม่ เติมความหวานด้วยสมุนไพรหญ้าหวาน
หอมกลิ่นใบเตยสดๆ แถมมีรสชาติหวานๆ จากสมุนไพร เมนูที่ 8 น้ำใบเตยธรรมชาติ
น้ำใบเตยธรรมชาติ คั้นสดใหม่ แบบ yoksod
สดชื่นชุ่มคอ นี่แหละน้ำใบเตย เขามีบริการส่งทั่วไทยเลยนะ ติดต่อข้างล่างนี้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย